ครับพ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่า คำแรงของวันนี้มาจากงานครับพี่น้องฮอดบ้านฮอดซองแล้ว มื้อเช้านี้ถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับ มีปรมาจารย์ตักหมอเบิ่งให้ครับ อาจารย์จาก เขาเหลียงซานนะเบิ่งให้น้องสตาร์ทเชียงยกหางลงเด้อผ่านบ่ ขาเกียร์บ่สตาร์ทรถเราเด้อ โอ้รถไหม อันละถึกแล้วทั้งนั้นละ อ่ายกหางลงเด้อเป็นไง โอ้บ่ได้เร่งเชียงเลยครับ วางวาง มันต้องยังซี่มันต้องยังซี่ที่เด็ดอะ ตึกโอ้โหแก้วครับแก้ว ไอ้น้อยเฮ็ดบ่รถอะ เฮ็ดบ่อยเบิ่งรถเขารู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยว อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ต้องครบสูตรด้วย ติดเชียงไหมเราก็ยกหางค่อยดับเชียง ติดเชียง เขายินในหูจักด้วยเนาะ การร้องรถ ยกหางไว้แล้วก็ดับเชียง เดี๋ยวมันขึ้นก่อน เอาดับเชียงดับเชียงมาดับเชียง อ่าปิดสวิตช์บันนะนั่นละ รอบังก่อน ว่าจะดีหรือเปล่า สร้างไงมาจัดการให้ครับบ่บอกหรอกว่าเป็นผู้ใดบ่อยากดังบ่อยากออกโซเชียลท่านว่า แต่ตอนนี้ก็ไพ่หนีมาสั่นงานก็ได้ จองข้ามปีมันหมอลำมันสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> อาจารย์แย่ไม่เห็นไหนครับ
คือว่ามันดีขึ้นอันเก่ามันต้องเร่ง
เดี๋ยว ดียังไงล่ะ
ก็อันนี้มันบ่ได้เร่งรถ
อันนี้ไม่ได้เร่งรถ
แม่น
โอ้
แข็งแรง
แก้วครับแก้วไม่มีลงครับไม่มีลงครับ
ยกได้สูงกว่าเก่า
ซึมหมดแล้วพี่ เอาบริขัดคือแต่ก่อนบ่ อันนี้เนี่ยที่เจ้าเปลี่ยนจำได้บ่ นี่เนี่ยที่เจ้าขัดจนเฮี้ยเฮี้ยย่อยเฮี้ยยังมันสิบปีดิ ทนทนตัวนี้ อ้าวหางลงได้ครับ ป่านนี้ก็เจ๋วละ ยกไว้เดี๋ยวเขาดีไซน์อีกแล้ว ถามหาสร้างอีกแล้วมาลงไง นั่นละเรียบร้อย เรียบร้อยครับ
เงินปูต้องไปไถนา
มือนี้ก็ต้อง นี่ครับที่ได้เปลี่ยนครับสาเหตุของการ ยกหางอืด control นี่เอิ้นน่ะ ภาษาสร้างกันยังพี่
คนทนบ้าง
control valve control valve กับ safety เอิ้นน่ะ นั่นน่ะเอิ้นหยัง
สิบสี่
safety valve
ก็ระวังโอชิเพิ่น
บ่ความดอก กินรถแล้วจะกินยังไง
แล้วก็แก้วอยู่ข้างหลัง
control กับ safety valve ครับเปลี่ยน สูตรโบราณในเพิ่นให้ดูดซั่น <laughs> สูตรโบราณเพิ่นให้ดูดเบิ่ง
มึงมึงเปิดดูปีมาเศร้านะ
คันดูด ไผบ่
บ่ซ้ำบ่ขันนั่นบ่ซ้ำมึก
ลมเดียวพี่ นี่ครับ เอาเก็บความรู้ด้วย ดูดบ่มานี่แสดงว่าใส่ได้ดิ
แม่น
ถ้าดูดเราซุบเข้ามา
ดูด ดูดลมบ่เข้า
อ่า ถ้าดูดลมเข้านี่แสดงว่าหัว
แม่นครับ
โอ้ เห็นแต่อันผู้เฒ่าดอกมันว่ามานี่กูดูดบังกอนมาสั่นว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่คือ ที่ถอดออกมาเมื่อเช้านี้ครับ safety valve ปั๊มแดงรถไถฟอร์ด นะครับ
สอดสม
ฟอร์ดสมท่านว่าฟอร์ดสมทำสีโดยน้องประกรณ์
ไปแข่งมาไป
เปลี่ยน safety valve กับเปลี่ยน
ไปแข่ง
control valve ครับเนี่ย อุ้มกับหลุมก็ดอกกระเดียเนาะ
ไปแข่งนี่สู้กันโอเค
แตกจากได้บ่นะน้ำมันนะอัดลงไป
ไหลไหลไหล
ไหลจากแล้วเนาะก็บอกว่ามันเป็นน้ำมันโถเนาะก็บ่เทียมเนาะ
อืมเดี๋ยวไปเอาให้สู้กัน
ทางไหนเด้อันทางไหนมีหยังบ่อันม้วน ลูกยางลูกหยังเด้ได้เปลี่ยนบ่
อ้าหมวกหัก
เบื้องมาไหนก็เด้งมาวะ หัวหลุบวะ
ผู้ชาย
นี่ละ เดี๋ยว
มันน่าจะจริงๆ
อาจารย์เราบ่ให้ทายเห็นหน้าเราเรายันเราดัง บ่ทายเห็นหน้าเอาแต่เสียงก็พอแล้ว เจ้าเสียบ่ถ้ามีอัน คนติดตามนี่นี่ได้ยินเสียงเจ้าขอดีบ่คอมเมนต์เจ้าด้วยนะ บ่บอกนะครับว่าสร้างเป็นผู้ใดครับ อ่าแต่ว่า ไม่รู้ว่าถูกว่าแพงแต่ทำแล้วจบเราก็ต้องทำครับ
ทำยัง
แต่ทำแล้วไม่จบอย่าไปทำครับเสียเวลาหนึ่งเสียเงินซ้ำซ้อนครับ มันลำบากนะครับจะบอกให้การทำอะไรหลายๆอย่างไม่รู้ให้ถามครับ อืม เอาเท่านี้ละพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ไปทำพาวอได้คือเก่าละนางเอ้ย เพิ่นว่า ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคอมเมนต์ก็ดี ให้พ่อแม่พี่น้องสุขๆหวานๆนะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สำบายดีพี่น้อง